สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์มาวิจารณ์มาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามสถานการณ์ 4 ก วัน 2 วันนี้รู้สึกว่าจะตื่นเต้น วันนี้ก็ <coughs> ตื่นเต้นอย่างมากค่ะพี่น้องค่ะ มีนักข่าวลง มีสายข่าวลง มีผู้หลักผู้ใหญ่ลง มีหลายคนที่ติดตามเรื่องราว ลงพื้นที่คึกคักกันน่าดูละค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นใครที่นอกเครื่องแบบ หรือนักข่าวสำนักงานใหญ่ที่แปลกๆ มีคนแปลกหน้าเข้าไป เพื่อที่ทำข่าวจับจ้องดู น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้น ตามที่เราคาดการณ์หรือเปล่าคะพี่น้องคะ แต่วันนี้มาดามหน่อยหยิบยกมา กรณีสองฝั่งสองฝ่าย ระหว่างสาวิตรีผู้สูญเสียเองกับตาชาญ มาดามหน่อยขอยกมาวิเคราะห์มาขยายอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันกับพี่น้องค่ะ เพราะว่าสาวิตรีบอกว่ากับการที่ท่านบิ๊ก ผบ.ตร. บอกว่าจะได้รับคำตอบที่สังคมพอใจ เขาก็ยินดี เขาก็รอเพื่อที่จะดูว่าโจรที่ท่าน ผบ.ตร. มี ท่านตำรวจมีพยานหลักฐานที่จะบ่งชัดมัดแน่นคนออกหมายจับได้อะไรยังไง ก็รอดูว่าจะเป็นคนที่สาวิตรีก็ยังบอกยังยืนยันเป็นคนเดิม แต่ถ้าจับได้จริงๆ ถ้าพิสูจน์หลักฐานออกมาจริงๆ ว่าเขาเป็นคนทำจริงๆ ก็อยากจะให้รับโทษสูงสุด นั่นคือสิ่งที่ผู้สูญเสียเขายังยืนยันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ รับโทษสูงสุด แล้วก็เป็นคนเดิมที่เขายังพูดไว้ตั้งแต่ต้น ทุกคนสังคมก็เล็งเห็นว่าเป็นใครเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีพิสูจน์หลักฐานออกมาได้เป็นใครอะไรยังไง ก็อยากให้รับโทษสูงสุด นั่นคือสิ่งที่ผู้สูญเสียแม่สาวิตรีเป็นคนพูดไว้ ขณะเดียวกันค่ะพี่น้องคะ ขณะเดียวกันอาทิตย์ที่แล้วตาชาญได้ให้สัมภาษณ์ทางสื่อ ตาชาญก็บอกว่าถ้าโจรกลับใจ ถ้าเป็นออกมาเป็นฝ่ายนั้นจริง ถ้าตำรวจมีพยานหลักฐานจับโจรได้อะไรจริง ก็อยากจะให้โจรกลับใจหรือให้โจรมามอบตัว หรือถ้าจับได้จริงๆ ก็คิดว่าจะให้อภัยโจร นั่นคือสิ่งที่สังคมเขาก็กระพือหืมในคำพูดของตาชาญ เหตุผลก็คือก่อนหน้านั้นตาชาญก็พูดเปรยๆว่าโอเค คุณโจรอยู่ในบ้านประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาขณะเดียวกันก็คือสังคมก็ยังเล็งเห็นว่าตาชาญอาจจะรู้อาจจะเข้าใจอาจจะเห็นกับการที่ใครเป็นคนทำหรือจะรู้หรือเปล่านั่นคือเราก็เป็นในๆอยู่ค่ะพี่น้องขาขณะเดียวกันก็คือพอตาชาญแต่ก่อนก็บอกว่าโหดร้ายอะไรยังไงอยู่ แต่พอตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นในๆตาชาญเหมือนกับจะช่วยใครเหมือนกับจะใจอ่อนเหมือนกับที่ตาชาญพูดออกมาว่าโจรกลับใจแล้วก็จะให้อภัยอยากให้อภัยโจรประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะนี่คือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังตาชาญพูดแล้ว ก็มีความสงสัย FC มีการสงสัยอาทิตย์ที่แล้วก็กระพืองืมกันว่าเอ๊ะทำไมตาชาญคิดอะไรยังไงอย่างนั้น มีการสูญเสียขนาดนั้น มีการทำร้าย แบบโหดร้ายขนาดนั้นในหลานตัวเอง เป็นการโหดร้ายเพราะหลานก็แค่ 3 ขวบด้วยซ้ำ ขณะนี้เขายังไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย ทำไมตาชาญถึงบอกว่าการที่จับโจรผู้ร้ายอาจจะมีการ สำนึกผิด อาจจะมีการ ให้อภัยประมาณนั้นนะ สังคมเขาก็กระพือหึม แล้วอีกข้อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อีกข้อหนึ่งกรณีที่ทนายตั้มก็ออกมา บอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เป็นทนายให้ลุงพลอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เราเองก็ไม่รู้ว่าการที่เขาออกหมายจงหมายจับอย่างที่มิถุนาจะมาถึงอย่างที่ว่าอย่างที่เป็นข่าวคราวที่ชาวโลกจับตามองเนี่ย คำว่าทนายตั้มเขาก็ออกมาเผยที่เงียบหายไปนานก็ออกมาเผย บอกว่ากับการที่รับล้านเปอร์เซ็นต์เป็นทนายให้ ทางชัยพลอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะเราเองก็ยังไม่รู้ว่ากับการที่ท่านบิ๊กผบตรออกมาเปรยๆแบบนั้น คุณโจรจะเป็นใครอย่างที่ว่าแต่ท่านทนายก็ออกมาทนายตั้มก็ออกมาแล้วที่สำคัญก็คือมันก็มีอย่างที่ว่าช็อตเด็ดค่ะพี่น้องค่ะทนายตั้มออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ทาง FC ทางสังคมอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะทางสังคมมีการบอกว่ามี ผลพิสูจน์อะไรหลายอย่างเราเอาหยิบยกมากรณีขนเพชรก็แล้วกันกับพี่น้องขา เพราะว่าทนายตั้มก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอะไรขนเพชรจะออกมาพูดตอนนี้เอามาจากไหนทำนองที่บอกว่าไอ้เรื่องขนเพชรนี่เอามาจากไหนอีกล่ะอยู่ๆทำไมขนเพชรโผล่ประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะอันนี้ ก็โดนสังคมวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์แอนตี้ทนายตั้มอย่างที่ว่าก็คือเหมือนกับว่าทนายตั้มไม่รู้ข้อมูลเพราะความเป็นจริงก็คือกับการที่เรื่องขนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมไม่ว่าจะเป็นเส้นขนตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ในที่กางเกงน้องอะไรพวกนี้เขารู้กันตั้งแต่เริ่มต้นในการที่หาพยานหลักฐานตั้งแต่ เกิดเรื่องใหม่ๆด้วยซ้ำค่ะพี่น้องค่ะแต่ทำไมทนายตั้มถึงบอกว่าเพิ่งมาโผล่ตอนนี้อะไรยังไงเพราะว่าน่าจะเป็นการ ข่าวบางข่าวเขาอาจจะไม่จี้ไม่จิกเพราะว่าอาจจะเป็นการขอร้อง ทางตำรวจว่าไม่ให้เอาข้อมูลตรงนี้มาเปิดเผยหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าเราไปฟังจริงๆคนที่ติดตามข่าวเรื่องราวจริงๆเนี่ยเขาจะเห็นไม่ว่าจะตัดผมไม่ว่าจะเป็นขนเพชรอะไรเนี่ยเป็นตั้งแต่ต้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ทนายตั้มออกมาก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์โดนแอนตี้โดนถล่มนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคอันนี้ก็คืออยากมาฝากไว้จับตาดูค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นตามที่ชาวโลกส่วนมากเขาจ้องอยู่หรือเปล่าแล้วก็มีข่าววงนอกวงในอะไรเยอะแยะมากมายจะออกแน่ๆก็คือวันที่1มิถุนายนอย่างที่ว่าขณะเดียวกันขณะนี้เขามีการถ่ายทอดสดอยู่ที่กกอกเราก็เห็นการเคลื่อนไหวเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่ ต่างถิ่นต่าง สำนักต่างยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้ก็จะมีการลงไปตำรวจนอกพื้นที่ก็เข้าไปพื้นที่แล้วก็มีรถมีอะไรมีนักข่าวไปตั้งอยู่ตรงนั้นเยอะแยะมากมายรอดูค่ะพี่น้องค่ะถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งโอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ